สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีจับคอร์ด F sharp minor กันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราใช้นิ้วชี้ทาบลงบนเฟสที่สอง แล้วก็ นิ้วนางกดบนสายที่ห้า อย่างนี้นะครับ แล้วก็นิ้วก้อยกดลงบนสายที่สี่ เฟสที่สาม ส่วนนิ้วที่เราไม่ได้ใช้ก็คือนิ้วกลางนะครับ ให้ทำการกดลงบนนิ้วชี้นะฮะ อย่างนี้ ในลักษณะนี้นะครับ ห้ามให้นิ้วกลางแตะสายใดๆทั้งสิ้นนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้นิ้วชี้ทาบลงบนเฟสที่สอง แล้วก็ นิ้วนางกดบนสายที่ห้าเฟสที่สาม นิ้วก้อยกดลงบนสายที่สี่เฟสที่สาม เอานิ้วกลางกดลงบนนิ้วชี้อย่างนี้ฮะ เสร็จแล้วครับสำหรับคอร์ด F sharp minor ขอบคุณครับ